ครับพี่น้องบ่าวสิคันเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิคันอยู่บ้านยายสวย หรือบ้านอาจารย์ลำครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาตามตัวเลข เป็นเลขคำนวณของยายสวยครับพี่น้องเฮาก็มาตามแนวทางในกันกับบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้สาธุเด้อปู่ขาวมื้อนี้ผมเอง บ่าวสิงคานก็มาตามเลขคำนวณของ ยายสวยเนาะหรืออาจารย์ลำครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออนุญาตเฮ็ดคลิป บ่าวสิงคานให้ปังๆคือเก่าเด้อปู่ขาว มื้อนี้ลูกหลานมาฮอดมาถึงแล้วก็ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อปีใหม่นี้มีเงินมีทองใส่ถึกเลขถึกเบอร์คือสาวบ้านเจ้าซองเพิ่น ได้เงินได้คำ พอมีเงินใส่เงินสอยเด้อปู่ขาว มื้อนี้ผมเองบ่าวสังขารก็สิมาเอาเลขคำนวณ ของยายสวยก่อนครับพี่น้องเนาะเฮาก็มาตามในกันว่ายายสวย สิได้ตัวใดครับพี่น้องเพราะว่ายายสวยตามคุยกันบางนึงว่า เฮ็ดไว้เรียบร้อยครับพี่น้องเนาะเฮาก็มาเอา เลขคำนวณนำกันว่ายายสวยสิมีตัวใดแหน่ครับพี่น้องเฮาก็มาตามหรือมาเอาด้วยกันเนาะมื้อนี้ กับบ่าวเสียงคานอยู่ที่บ้านยายสวยครับพี่น้อง มาตามแนวทางในกันเนาะมื้อนี้ครับพี่น้องเฮา
แต่ว่ามัน
เป็นเลขคำนวณยายสวยครับพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเอาเลขคำนวณก่อน
เลข
เพราะว่ายายสวย
เลขสูตร
เลขสูตรเนาะ
จ้า
เพราะว่ายายเพิ่นยังบ่ทันฝัน
จ้าบ่ทันฝันดอกจ้า พี่น้องเอ้ยเอาเลขสูตรไปก่อนเด้อ
เลขสูตรเนาะตัวนี้เป็นสูตรคำนวณพี่น้อง
จ้ะ แม่น
วงกลมให้เรียบร้อย
วงกลมให้เรียบร้อยตัววงกลมมาล่ะ
เออ
อันนี้ก็เอิ้นเลขสูตรเพราะว่าปกติบ่เคยให้เลขสูตรเนาะ
โอ้ เป็นครั้งแรกบ่ที่ให้บ่าวสิงคาน
แม่น
คนแรกนะมั้ง
ครั้งแรกเลย
โอ้พี่น้องเฮาถือว่าโชคดีแฮงเนาะ
บ่าวที่ยังว่า โอ้ยข่อยมาเอายามใดบ่เคยให้ข่อยสูตรเพิ่นว่า
เออ
สัตว์เอาแต่เจ้าของเบิดว่า <laughs> แล้วก็เว้าอยู่เนาะแล้วว่าโอ้ยเนาะบ่าวที่เอ้ยข่อย
เป็นสูตรคำนวณ
นี่สูตรคำนวณได้ซ้ำนี่ล่ะ
ของยายสวย
เพราะตั้งหมดมันก็หลายเลขอยู่แต่ว่าเฮาเลือกได้ซ้ำนี่
คัดออกมาแล้ว
จ้ะนี่มันคัดออกมาแต่ว่าอัน ตัวนี้มันเปรียบเทียบกับตัวนี้6กับ9อันเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
โอ้
ก็เลยปฏิอันสี่
โอ้ก็เลยตีเป็น49
แม่น
49
46
6 6 46
เพื่อสำรองไว้นะ
สำรองไว้
แม่นเพราะว่าเก่ากับ6อันเดียวกัน
โอ้
คันมันสิบ่มาตัวนี้มันก็สิมาตัวนี้จังซี่นะ แต่ว่าเฮามักตัวนี้
ที่วงกลมไว้เนี่ยคือยายมากกว่าจังเถาะเนาะ
แม่น
ก็เลย
ก็สิได้คือให้คนได้เงินมาปีใหม่เด้อจ้าเด้อ
เออยายเพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็
ได้มาเที่ยวปีใหม่หมดทุกคนเนาะมีเงินมีทองได้มายามพ่อยามแม่อยู่เฮือนเนาะ
ครับ โตสามตัวเนี่ยยายมักแม่นบ่น่ะ
แม่น
794
แม่น
794พี่น้องเป็นเลขสูตรคำนวณ
อันนี้ตัวเก่านี่ก็เป็นตัวรองเนาะ
เป็นตัวร่อง
มันเป็นตัวรองนี่
ตัวขีดไว้ธรรมดาก็เป็นตัวร่องครับพี่น้องแต่ว่าไอ้วงกลมสีแดงไว้ก็
แม่น
ตัวยายเพิ่นมัก
ตัวมัก ตัวมัก
ส่วนมากมันสิออกตามสูตรของยายเนาะ
แม่น
ครับพี่น้องเฮา
อันนี้ตัวมัก
เป็น
มันสูตรมันก็มีแม่นหมดเนาะ
โอ้
เลยว่าโอ้ นี่ล่ะตามสูตร
ตามสูตรครับพี่น้อง
สูตรบ่ค่อยมีผู้ใดฮู้มีอันยูทูบสองยูทูบเท่านั้นล่ะ
เอา
ที่ฮู้ว่าเลขสูตร
เลขสูตรเนาะ
จ้ะ
สูตรคำนวณ ของยายสวยครับพี่น้อง
นี่ล่ะ
794แล้วก็
อีหยังล่ะบัด
ตัวมักอะ41 31 69
เออส่ำนั้นล่ะตัวมัก
49 โอ้94ครับพี่น้องเนาะ
คันบ่มักก็เลยผ่านเนาะ
ครับ
มันขึ้นผ่านกันเฮาบ่ฮู้ว่าเลขออกตัวใดเนาะ
แม่น
เฮาก็แค่คำนวณ
แค่คำนวณให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
แม่นเป็นแนวทางจ้า
ยายก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใด
แม่นคันยายฮู้ยายก็สิกระทึมเอาผู้เดียวตัว
งวดที่ผ่านมายายถึกเลขบ่
ถึก
ถึกตัวใด
ถึก21ก็ถึก
21
63ก็ถึก
63ก็ถึก 21ก็ถึก
แม่น แม่น
เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ลากเบิดเลย
โอ้โห
ลากผู้เดียว
21เฮ็ดเอามาแต่ไหนยังได21
21นั่นมันปู่แล้วเขียนให้ฝัน
โอ้ฝันแบบใด
เอากับฝันว่าเขาฝันคืนนี้แม่นบ่ล่ะ
เออ
มื้ออื่นก็เลขออก
โอ้ฝันขึ้นเลขสิออกอีกต่างหาก
แดงจึงพึง แต่คือผู้ใดปิดบ่ให้บอกผู้ใดย่ำหลับเลย
โอ้ ปูเขียนให้
หมาในบ้านยังจมเปดเปดอยู่
ปูเขียนให้21ตรงๆเลย
แม่นตัวเดียวเลย
ไป มือเลขออก
มือเลขออก
มือสุดท้ายซ้ำพี่น้อง
มือสุดท้าย
มาตามก็บ่ได้มาตามเนาะโอ้เสียดายเราได้ผู้เดียวที่กษัตริย์นี่
เสียดายมัน หมายมันก็ได้ลอตเตอรี่อยู่สองใบ
ได้รถที่
นั่นอยู่
ว่าได้หลายเติมเนาะ
ห่วยกันมีลอตเตอรี่หลายก็สิได้หลายกว่านั้น
เออ
เพราะว่าเขาบ่มีเนาะมือใกล้ๆหวยออกลอตเตอรี่ก็บ่ค่อยเหลือปานใดเนาะ
แม่นก็บ่ค่อยเหลือมาเนาะ
แม่นดีอยู่เขาเหลือมาให้สองใบนั่นก็บุญแหละ
เออ เหลือได้สองใบก็ถือว่าได้แต่ว่าได้ส่วนอื่นก็ได้ไปหลายเติมเนาะ
แม่น แม่น แต่ว่าคำนวณเลขนี่
บ่แม่นแตกหลักแสนมันบ่
เอ้ยเกือบ
เกือบเนาะ
เกือบ
ได้ไปหลายหมื่นพี่น้องไอ้ 63เนี่ยได้บ้างได้63
แม่น 63ก็ไปเบิ่งในต้นโพเนาะเขาเอาไปลงในต้นโพนั่นน่ะ
โอ้ต้นโพธิ์ที่ว่าไปลงกัน
ที่ แม่นที่เฮาว่าอันเอาเห็น064นั่นล่ะ
โอ้แสดงถือหลายดีนะ เออ
วันนี้คืนนั้นเรามานอนเฮามานอนฝัน
เออ
มานอนฝันว่าอันปู่ว่าบ่แม่นต้นนั้นออกแล้วลูกเอ้ยพะนะ
โอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่นว่า
ปูให้เปลี่ยนตัวเลข
แม่นแล้วว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ้าวเปลี่ยนตัวใดล่ะปู่มันบ่ฮู้จักสิเปลี่ยนล่ะว่ะ
โอ้ เออ
เอ้ยเนาะจะแม่นปึกแต่เนาะลูกเอ้ยล่ะว่ะ
เออเราก็บอกตัวเลขเลยบอกเลยจังได
ฮะ
เราบอก
เราบอกเลยตัวนั้นเราบอกว่าเปลี่ยนเลข8เลข6เลข3แค่นี้จบ
โอ้ โอ้
เราบอกแต่จังซี่
เปลี่ยนเลข8เลข6เลข3
แม่น
เข้าสามโต้เลยกันนะ
เอากับเขา3ตัวเนาะ
ป้าพี่น้องเลขที่ลงไปลงอยู่ต้นโพกลับมา
นั่นล่ะก็เลย ต้นโพธิ์นั่นล่ะแต่ว่าทูบมาสัมผัสก็บ่บอกจักอีหยังบ่ให้บอกเนาะ
เอ อกลับมาได้เปลี่ยนตัวเลขเข้าสามตัวเลย
เพิ่นว่าจังซี่ให้อีหละเฮ็ดบุญเพิ่นว่าอีหละเฮ็ดบุญผ้าป่าให้อีหละเอาก่อน
โอ้
เขาวาจั่งซี่
เบบุญป้าป้า
แม่น เฮ็ดบุญผ้าป่าวัน้ที่10นี่ล่ะ
โอ โอ้ย
เขาก็เลยให้อีหละเอาไปก่อนเพราะว่าอีหละสิเฮ็ดบุญมันใส่เงินหลายอย่างเพิ่นว่า
อืม โอ้ ปู่เพิ่นนำมาบอกว่าเฮ็ดบุญประปาพอดีของวันที่ 10ของเดือนหน้าพี่น้องเนาะ
ดีเลยแหละ แม่น แม่น จ้ะโอ้ยเว้ามาแล้วคนลุกบ่าวเชียงคานเลยเบิ่ง
นะ มื้อนี้ก็เลยให้เบิ่งสูตรคำนวณก่อน
แม่น
ครับพี่น้องเพราะว่าไอ้เลขฝันมือสุดท้าย21
เด้พอเพิ่นมาพอดี โอ้ยเบิ่งละขนลุกข่อยขนลุกบวดๆเลยนี่มันเป็นอีหยัง
แล้วก็ปู่นำมาบอก3ตัวอีกพี่น้องโอ้
เอ้ย
863ตรงๆถือว่าได้หลายเติบ
มันได้หลาย
ยายสวย
ฮะ
มื้อนี้
เอากันนี่เด้
ครับพี่น้องถือว่าโชคดีเนาะได้
จ้ะ
3ตัว2ตัวทั้งบนทั้งล่าง ของยายเพิ่นมื้อนี้ก็เลยมาตามเลขคำนวณก่อนว่ายายยังบ่ทันฝันเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันฝัน
อีหลาลดเสียงโทรศัพท์แน่ลูก
ผมเองก็เลยมาตามเลขคำนวณก่อน
โอ้ จ้ะ
ของยายเพิ่น
ปังปังเด้อทูบเอ้ย
ที่ วงกลมไว้คือยายสวยมักครับพี่น้องเนาะยายสวยมักในใจ
ของมักเจ้าของ
ครับพี่น้องส่วนมากเลขยายสวยเลขคำนวณสิเข้าตลอด
เขาตลอด
ตรงกันกับความฝัน
ตลอดปีบ่หลุด
กับของยายไปสิตรงกันกับความฝัน ความฝันก็สิได้มาตามอีกรอบนึงเนาะยาย
จ้ะ
ตอนนี้ก็เอาสูตรคำนวณไปก่อนไปพิจารณาบ่มักกับผ่าน
จ้า จ้าจ้า จ้า
เนาะยายก็บ่ฮู้ว่าเลขสองตัวไหนคือกัน
บ่มักกับพาน แม่น
ครับ
<laughs>
โอ้ครับพี่น้องผมเอง อวยพรให้ FC แน่ยายโค้งสุดท้ายละอวยพรแน่ๆมือ
เออให้ FC มันๆโศกๆมันๆทุกคนเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ ไอ้ทูบนี่มีรถมีเรือขับคือเขาแน่สิได้
โอ้ยสาธุเด้อ
อาศัยไป ใส่มาใส่ได้
แมนแมน
เออไอ้โศกโศกมันๆเด้อทูบเอ้ยสาธุให้พี่น้องถือใจมาปีใหม่สู่หา
สาธุสาธุ ให้มีเงินมีทองกลับบ้านเนาะ
พ่อแม่ให้มีเงินมีทองกลับบ้านสู่หาพ่อหาแม่พี่น้องเด้อลูกหลานเอ้ย
อืม อืม ขี่รถไปมากก็ค่อยไปค่อยมาเนาะ
แม่นขี่รถก็ค่อยไปค่อยมา
อืม อืม
บ่ต้องไปไว้ดอกมันก็ฮอดคือเก่าน่ะล่ะ
ครับผม
นี่แหละ
ครับพี่น้อง
ยายสิให้อวยพรแค่นี้แหละปีใหม่ให้ร่ำรวยสุขคนโชคดีสุขคนเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
รวยรวยรวยละปีใหม่จะได้มาฉลอง
ครับผม
หาพ่อแม่จ้า
ครับขอบคุณยายสวยหลายๆ
จ้าสวัสดีจ้า
เนาะ
จ้า
ที่แบ่งปันตัวเลขให้เอฟซีหรือพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง มีโชคมีชัย ถืกเลขถืกเบอร์ร่ำรวยเนาะ
จ้า สาธุ ให้ทูบก็ร่ำรวยคือกัน มีรถขี่คือเขาเจ้าแน่
ครับผม
จะสิขี่มอเตอร์ไซค์ห้างหลายคืออาจารย์ อาจารย์ก็ขี่แต่มอเตอร์ไซค์ห้างนะลูกเอ้ย มันบ่มีรถขี่คือเขาเจ้าดอก
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผมสวัสดีครับ
จ้า จ้า สวัสดี